และเครื่องดื่ม ล็อกอินเข้าสู่ระบบ เมนู Manager หลังจากล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยไปที่เมนู Sale Item ในการสร้างรายการอาหาร สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ Create กลุ่มอาหารและกลุ่มย่อยของอาหารก่อน รวมถึงกลุ่มย่อยของเครื่องดื่มนะครับ คลิกที่ Create Item Group หลักๆก็จะมีเรื่องของ Food ก็คือกลุ่มอาหาร สอง เครื่องดื่ม ถ้ามีกลุ่มของสินค้ามากกว่าอาหารและเครื่องดื่มก็สามารถ Create เพิ่มได้ เช่น อาจจะเป็นกลุ่ม ไวน์ นะครับ หลังจากที่เราได้กลุ่มของอาหารมาเรียบร้อย เราจะต้องสร้างกลุ่มย่อยของอาหาร เพื่อรองรับรายการอาหารแต่ละชนิด คลิกที่เมนู Create Item Subgroup เช่น ในกลุ่มของอาหารมีกลุ่มย่อยที่เป็น Appetizer Status ให้เป็น On กด Save นะครับ กลุ่มย่อยตรงนี้ก็ Running ไป ซุป สลัด ครับ ก็สร้าง subgroup ไปเรื่อยๆนะครับ จน จนจบนะครับ เครื่องดื่มก็เช่นกัน เครื่องดื่มหลักๆก็จะมีประเภท soft drink นะครับ พวกน้ำอัดลมต่างๆ เบียร์นะครับ ก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ เช่น soft drink เบียร์ drinking water หรือว่าจะเป็นพวกชากาแฟนะครับ เราก็สร้างไปจนเสร็จเพื่อรองรับรายการเครื่องดื่มที่เราจะคีย์ต่อไปนะครับ กรณี เอ่อ create ผิดสามารถที่จะ edit ได้นะครับ กรณีต้องการลบ จะต้อง อัปเดตสถาน status นะครับ ให้เป็น off เสียก่อนนะครับ ระบบจึงจะยอมให้ ลบได้นะครับ ถ้าเป็น on อยู่จะลบไม่ได้ หลังจากที่เราได้สร้าง กลุ่มและกลุ่มย่อยของรายการสินค้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มสร้างรายการสินค้าโดยไปที่ Product Item Outlet กลุ่ม Food นะครับ กลุ่มย่อยก็จะเป็น Appetizer นะครับ Add Item ตรงนี้แนะนำให้เตรียมรายการสินค้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกในการ คีย์ข้อมูล หมายเลขรายการสินค้าจะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ สินค้าเป็น Portion นะครับ Open Item เป็น No นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็น Yes ก็สำหรับรายการสินค้าที่เป็น Open นะฮะ ก็คืออาหารตามสั่งหรือว่าไม่มีอยู่ในเมนู Order Printer จะให้พิมพ์ออกเครื่องไหนนะครับ ตรงนี้เราได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้วก็คือมี Kitchen กับ Bar กด Save นะครับ ก็จะได้รายการสินค้ามา ส่วนราคาเราจะใส่ทีหลังทีเดียวนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เราแนะนำให้คีย์รายการสินค้าอาหารและเครื่องดื่มเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยก่อนทั้งหมดนะครับ รายการที่สอง ตัวเลขก็จะ running ขึ้นมาให้เช่นกัน ถ้ามีภาษาไทยแนะนำให้แปลด้วยนะครับ กรณีที่เราปริ้นออกครัวออกบาร์เราก็สามารถที่จะเลือกภาษาได้ รวมถึง print slip ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะสลับเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ได้แปลก็ให้ใส่ภาษาอังกฤษทับไปเลยก็ได้นะครับ สร้างไปเรื่อยๆนะครับจนจบ ผมจะยกตัวอย่างให้สามรายการ หลังจากที่เราคีย์รายการอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสร้างรายสร้างราคานะครับในการขาย คลิกที่ Edit Price นะครับ ตรงนี้ก็คือ รายการอาหารที่เราจะต้องทำการใส่ราคานะครับ Vegetable Spring Roll นะครับ ราคาเท่าไหร่ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าเรารู้ cost นะครับ cost ประมาณการเราก็สามารถ ใส่เข้าไปได้นะครับ รายงานก็จะบอกว่ามี profit อยู่เท่าไหร่ แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีการบันทึก cost ต้องบันทึกทุกตัวนะครับ บันทึกบางตัวไม่ได้นะครับ จะทำให้การคำนวณต้นทุนนั้น ไม่ถูกต้องนะครับ Service มีหรือไม่ถ้ามีก็ใส่ สิบ นะครับ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Change Price ได้ Change Price นะครับ อันนี้แนะนำให้เป็น no นะครับ ไม่ต้องการให้พนักงานเปลี่ยนราคาเอง ถ้าจะเปลี่ยนราคาได้ก็จะต้องเป็น เอ่อ Open Menu เท่านั้นที่จะใส่ราคาเองได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ Discount Recommend Menu และ Promotion นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มี นะฮะว่ามีโปรโมชั่นอะไรเราก็ค้างไว้ก่อนนะครับ รายการอาหารชนิดนี้เราจะขายที่ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกนะครับ ขายรอบเช้าไหมรอบ breakfast ไหม dinner lunch นะครับ room service ขายที่ไหนบ้างนะครับ กดอัปเดต กรณีที่ราคาของ room service อาจจะไม่เท่ากับ restaurant เราก็สามารถที่จะคลิกรูปดินสอนะครับ เพื่อแก้ไขเฉพาะ รายการขายของ room service เท่านั้น นะครับ ตรงนี้ก็จะมาอยู่ที่ room service นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนราคานะครับ อาจจะราคาสูงกว่าปกติที่มานั่งกินที่ร้านอาหารนะครับ เราก็จะได้ราคา สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงกำหนดการขายว่าจะขายที่ไหนรอบไหนบ้างนะครับ ลองดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวนะครับ Edit Price ใส่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ขายทุกรอบทุกที่นะครับ ราคาเดียวกันนะครับ อัปเดตแค่นี้นะครับ เราก็ไล่ใส่ราคาไปเรื่อยๆนะครับ ตรง to date ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเป็นรายการอาหารหลักๆที่เราขายอยู่ตลอดอยู่แล้ว แนะนำให้เปลี่ยน ปีไปไกลๆเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตนะครับ หรือถ้าเรายังไม่อยากเปลี่ยนตอนแรกนะครับ ก็จะมี utility นะครับ utility update นะครับ เช่น ที่ outlet Thai Spicy Restaurant รอบเช้านะครับ ให้ปรับ วันที่ เป็นปี สองพันสามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกตัวก็จะถูกปรับให้โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็เลือก ทุกรอบ นะครับ รวมถึง Outlet Room Service ด้วย นะครับ แค่นี้เราก็ ขยายเวลาขายไปถึงปี สองพันสามสิบ ทุกรายการเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกลับมาดูที่เมนู Sale Item อีกครั้ง นะครับ ตรงนี้สังเกตว่าที่เราทำ Utility Update ไป นะครับ เป็นปี สองพันสามสิบ อ่ะตัวนี้ไม่เปลี่ยน อ๋อ ยังไม่ได้กำหนดราคานะครับ มันก็เลยไม่ปรับให้เนื่องจากว่าเอ่อไม่ยังไม่ได้กำหนดราคาขายนะครับ เอ่อตัวนี้เป็น Chicken Steak ร้อยแปดสิบ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้กำหนดนะครับ จึงไม่มีการอัปเดตให้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ปี สองพันสามสิบ นะครับ แค่นี้นะครับเกี่ยวกับการคีย์รายการสินค้าอาหารเครื่องดื่มหรืออื่นๆนะฮะรวมถึงกำหนดราคาขายต่างๆ